ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
มาประเด็นคนรักสุขภาพดีกว่านะคะ
โอ้ยชอบชอบชอบ
ล่าสุด Virgin Active นี
กิ๊บเป็นส่มาชิกนะ กิ๊บเป็นสมาชิกเป็น member
เราไปออกบ่อยหรือเปล่า
กิ๊บ
เออ
ไปออกที่ M Quartier
ว้าว
โอ้ยไฮโซ
ตรงนั้นแต่ว่าเห็นบอกว่าเขาจะมีเปิดใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ เปิดสาขาใหม่ที่ Central Westgate บางใหญ่
ใช่ค่ะ
ซึ่งกำลังจะเปิดให้บริการในวันที่ 18 สิงหาคมนี้นะคะ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปเยี่ยมชมคลับใหม่ได้ที่ชั้น
ค่ะ
4 พบกับกิจกรรมพิเศษนะคะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ในวันที่ 28-30 สิงหาคมนี้นะคะ ที่คลับเพื่อรับสิทธิ์ Founder Member และลุ้นรับรางวัลมูลค่า 10,000 บาทฟรีทุกวันเลย
ใช่เขาบอกว่าถ้าสมัครสมาชิกทางออนไลน์นะคะ ในวันนี้ถึงวันที่ 27 สิงหาคมนี้นะคะ ก็จะได้รับสิทธิค่าแรกเข้าเพียง 5 บาทเท่านั้น
อุ้ยไม่ถูกงั้นล่ะ
พร้อมบัตร Founder Membership นะคะ แล้วก็กระเป๋า Virgin Active Duffel นะคะ และผ้าขนหนูดีไซน์สุดพิเศษจาก Virgin Active ด้วย
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะ
อ่า
สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ตามที่เบอร์แล้วก็เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างหน้านี้เลย
แต่บอกเลย
ว่า
ดีมาก
เออ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย